คุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนนะครับนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยเตือนผู้เลี้ยงกระบือครับให้จัดหาแหล่งน้ำให้เพียงพอและก็ดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างใกล้ชิดนะครับหลังจากที่เจ้าใบหยกกระบือไทยพันธุ์ยักษ์ล้มลงคาดว่าสาเหตุมาจากความเครียดและก็อากาศที่ร้อนจัดครับ นายสมบัติธรรมละเอียดนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยพร้อมด้วยผู้เลี้ยงร่วมพิธีสงฆ์สวดบังสกุลให้เจ้าใบหยกกระบือไทยพันธุ์ยักษ์เพศผู้อายุ7 ปี 4 เดือนน้ำหนักประมาณ 1,200 กิโลกรัมที่ล้มตายลงเมื่อช่วงคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะช่วยกันนำเจ้าใบหยกฝังลงในหลุมดินลึกภายในฟาร์มเลี้ยงที่ตำบลทับยายเชียงอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกเป็นเวลา2 ปีหลังจากนั้นก็จะขุดเอาโครงกระดูกและก็เขามาประกอบเป็นโครงเพื่อเป็นที่ระลึกและก็ให้ประชาชนได้ศึกษากันด้วยครับ ที่ผ่านมาเจ้าใบหยกเป็นกระบือนะครับที่ไปคว้ารางวัลประกวดควายไทยประเภทสวยงามมากกว่า 40 สนามครับจนได้รับฉายาว่าเป็นควายไทยที่สวยและก็มีค่าตัวสูงที่สุดในประเทศไทยถึง 5 ล้านบาทรวมทั้งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากจนเจ้าของต้องปั้นหุ่นจำลองแสดงไว้เพื่อลดความเครียดให้เจ้าใบหยก จากการโชว์ตัวครับแต่ว่าเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเจ้าใบหยกต้องขึ้นรถเพื่อที่จะตระเวนโชว์ตัวที่งานประกวดควายไทยจังหวัดพิษณุโลกและก็ที่จังหวัดเชียงใหม่ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดทำให้เกิดอาการอาหารไม่ย่อยท้องอืดซึ่งสัตวแพทย์ตรวจพบว่าเจ้าใบหยกมีอาการกระเพาะปัสสาวะอุดตันและก็เกิดการติดเชื้อร่วมด้วยจึงให้ยาปฏิชีวนะแต่ว่าอาการไม่ดีขึ้นครับและก็ล้มในที่สุดด้านนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยได้แจ้งเตือนผู้เลี้ยงกระบือช่วงฤดูแล้งว่าควรจัดเตรียมหาแหล่งน้ำให้เพียงพอและก็ควรมีการปักโคลนปักเทียมหากว่าเลี้ยงในคอกก็ควรลดอุณหภูมิด้วยการฉีดน้ำให้หรือว่าเปิดสปริงเกิลนะครับเพื่อที่จะช่วยสัตว์เลี้ยงคลายร้อนและเพื่อไม่ให้เกิดภาวะเครียดซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตได้ครับ